สวัสดีครับร้านกรนะครับร้านอยู่รังสิตคลองหนึ่งครับทางร้านรับสั่งสินค้าจากญี่ปุ่นนะครับก็ตัวนี้เบิกจากญี่ปุ่นนะ ตัวนี้เป็น red color นะครับเป็นแรลลี่ด้วยนะครับตัวนี้สวยเลยนะครับหัวหนาๆแบบนี้เลยนะครับยิ้มลึกๆนะครับ ยิ้มดำนะครับตัวดำพื้นดำนะครับตัวนี้ แล้วก็มีอีกรุ่นหนึ่งคล้ายๆกันแบบนี้จะเป็นขีดรอบนะครับราคาแพงกว่านี้นิดนึงนะครับ ตัวนี้เป็นหนังกลับนะครับหนังกลับตัวนี้จะขนหนาขึ้นมาเลยนะครับเป็นเส้นๆขึ้นมาเลยนะ ก็ อย่าโดนน้ำเยอะนะครับใช้แปรงขัดนิดนึงนะครับใช้แปรงพอนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับส้นดำนะครับพื้นดำด้วยนะครับ ทางร้านรับสั่งญี่ปุ่นในราคาชิปปิ้งนะ rate 0.3 บวก850นะครับ ถูกเลยนะครับถ้าเรือนะครับ 30-40 วันนะครับถ้าเป็นเครื่องบินก็15 วันเครื่องบินบวก850นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสนใจทักมาได้เลยนะครับที่ร้านสอนวิธีดูเว็บไซต์ญี่ปุ่นเองเช็คราคาเองเช็คสต็อกเองนะครับก็แบบมันมีเยอะมากนะครับไม่สามารถเอามาลง ในอัลบั้มได้หมดนะมีเป็นพันๆแบบเลยยังไงผมฝากด้วยนะครับร้านกรนะครับขายแต่ของแท้มือหนึ่งเท่านั้นสวัสดีครับ